โอเคนะครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ในเวอร์ชัน 0.13 กว่าจะไม่ทันนะครับโอเคนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน 0.13 เอ้ยจุด 12.3 อ่ะโอ้ นะวันนี้เราจะมาเล่น Hunger Game กันนะ ว่าทำไม skin เปลี่ยนไปนะครับก็ได้เวลาไปสร้าง skin ใหม่นะครับสร้าง skin ใหม่ปุ๊บโอเคครับดีใจนะครับก็ส่วน skin นี้ผมก็ได้ทำการแพร่เชื้อเอ้ยไม่ใช่แพร่เชื้อดิแบบให้ท่านผู้ชมใช้กันได้นะครับ ก็ไปหาใช้กันเลย ใครเชื่อก็โง่ละ <laughs> โอเคนะครับผมไม่ได้ไป ใครจะไม่ให้คนอื่นใช้ล่ะ skin ตัวเองแท้ๆ มันมีฟ็อกซี่ด้วยนะ เฮ้ย กล่องอยู่บนนั้นอะเห็นไหม ผมว่าไอ้กล่องเนี้ยผมขึ้นไปไม่ได้อะ พี่เป็นพวก เราจะขอเขาเป็นพวกไหม อี พี่ครับเป็นพวกกับผมหน่อยนะ พี่ครับ เราเป็นพวกไหม พี่เป็นพวกไหมพี่ พี่ ดาบ เอาไปเถอะไม่เอาละ เฮ้ยเราได้อะไรมาเนี่ยโอ้ย ไป กลับสิครับ เจอกล่องละ มี ขวานโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย จะตายจะตาย จะตาย วิ่งสิครับพี่ครับวิ่ง ไปพี่อย่าเพิ่งตามผมมาพี่โอ้ยอ้อ ไม่เป็นไรครับเล่นใหม่นะครับ ทำไมกูเล่นไปเล่นมาแม่งเริ่มกากแล้ววะ เข้าเซิร์ฟนี่ รู้สึกเครียดเลยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงอะไรหลุดออกมานะครับ พูดมาไปกี่รอบแล้วเนี่ย ไม่พูดทุกคลิปเลย ตู คุณครับเป็นพวกกับผมไหมครับ พวกไหมพวกไหม พวกไหม นาพวกนา <laughs> เขาใส่หัวไม่เอานะครับ เอ้ยพี่ครับเป็นพวกผมนะ โถูเอ้ย มีคนเข้าแค่5 คนคนไทยกด1 2 3ได้ครับ1 2 3ครับ มีคนไทยแค่2 คนเองครับ อีก30 วินะครับเกมจะเริ่ม แล้วมีแค่ดูดิ มีแค่6 คน7 คนแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยว 4 5 6 7 7 คนนะครับ ทำไมหลอดอาหารผมลด7 คนแล้วก็8 คนอีกโอ้ย8 คนแล้วคนแล้ว ใช่ไหม โอ้พี่ครับไม่ทันแล้วครับเริ่มแล้วพี่ เอ้ยวิ่ง กระโดดวิ่งเถอะ วิ่งกระโดดเท่ากับเร็วอะ เฮ้ย เอาทันอยู่ ครบชุดเลยไปแล้ว เอ้ยพี่ พี่เขายืนเลยนิ่งอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย มึงจะเล่นเป่าฉุบไงไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้สัตว์โคตรเนียนเลย เฮ้ยธนู ไปวิ่ง ปิกาจูกลับเข้าที่เดิม ฉันขอเลือกนายนะครับ บิกาจู คงไม่มีคนตามล่านะเพราะว่า โดนฆ่ามารอบนึงละ ก็เจอบ้านนะครับบ้านนี้อาจจะมี ของก็ได้นะครับ เราก็จะเข้าไปดูกันนะครับ โอ้ย มีของบ่ ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรขี้เลยเลยครับขอบคุณมากครับ สุดยอดแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ รู้สึกว่าคนอื่นจะไปทางนู้นกันหมดเลยนะครับ มีของไหม ไม่มี ให้เหลือสักอันเลยเหรอครับ ขอกล่องหนึ่งก็ได้ ในเรือมีกล่องครับ อันนี้อาจจะมีกล่องซ่อนนี้ก็เป็นได้นะไม่มีแล้วไอ้สัส เฮ้ย ถ้าไม่เข้าบ้านนี้นะไอ้เนี่ยเราไม่ละ ใช่ป่าวะ เฮ้ยนะครับเราก็ต้องการแค่ เสื้อเหล็กกับ กางเกงใช่ไหมกางเกงนะครับ ตอนนี้เราก็มีอาหารประทังชีวิตเราแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะน้อยหรือเยอะนะครับ ตอนนี้มีคนไหม เฮ้ยอย่าไปพูดถึงมันทำไมล่ะ มีเรือด้วย มันไม่มีคนอยู่ก็ไป ยังฆ่าคนไม่ได้สักคนเลยนะไม่ต้องฆ่าไปฆ่ามันหรอกครับ นี่เราจะถึงครับพี่ครับ เดดแมทก็อยู่บนนู้นนะ ผมไม่อยากเป็นปลาหมึกนะครับ ในเรือนี่แบบน่าจะมีเสื้อเหล็กกับ อะไรวะเรือกางเกงเหล็กนะเพราะว่า เรือไม่ใหญ่หาย ที่จริงตัวนี้มันเป็น อะไรวะ มันมีของตูดเลยแล้วเหรอ จะมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่มีของอะไรเลยนะครับ สุดยอด เจอ เสื้อเหล็ก พูดถึงแม่งก็มาเลย พูดถึงแม่งก็มาเลยมาพร้อมกับขวานด้วย ขอบคุณมากครับ พี่มีของอีกไหม ไปดูด้านบนนะเผื่อมีของ มีของบอ เฮ้ย โอ้โห เสื้อเหล็กไม่ทันแล้วครับ บอกแล้วมันต้องมีของซ่อน มีอีกไหม อยากได้อีกว่ะ จุ๊บ โอ้โห วอซิเพน วอซิเพนยา ฮาบาบีฮีบาบานะครับอบูดีบีอบูอบูอบีดูดิเฮ้ย ซิเพนยา ปุ่ม ปุ่ม ปุ่มทำไมมัน ตรงนี้ก็ไม่ตายนะไม่รู้นะ เรารู้ทีไม่มีของ ตอนนี้ที่เราต้องการก็คือ กางเกงเหล็กนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันไม่มีว่ะไม่มีเรือนะครับตรงนี้ไม่มีเกงเหล็กผมว่าหอคอยนั่น น่าจะมีคนเอาไปแล้วมั้ง ว่าไอ้ตรงเนี้ยมีคนเอาไปละไอเนี้ยเนี่ยมีคนเอาไปละ มันเหลือให้นิดเดียว น่าจะมีคนเอาไปแล้วนะครับ ถ้าแบบมีคนกำลังขึ้นมา เพื่อนโชคดีกระโดด เปาะ เอ้ยตกน้ำลงไปเลยนะครับ ใครจะไปคิดล่ะ ไม่เห็นชื่อเลยสักคน skin เก่าผมด้วยนะเนี่ย โอเคครับชนะไปแล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมเดี๋ยวไอ้นี่คนนี้ใช่ไหม โอเคนะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย